อืม
แต่ว่าณตอนนี้ค่ะเฮียสาวที่ฮอตที่สุดเนี่ยคงจะไม่พ้นกับเธอคนนี้นะคะ
ครับ
หมอเกศค่ะเพราะว่าคนจับตาเนี่ยหนักมากเรื่องปมวุฒิการศึกษาปริญญาเอกจาก California University ค่ะซึ่งตอนนี้โอ้โหเหมือนเรื่องนี้นะคะจะบานปลายนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้ามาร่วมกันตรวจสอบเยอะเลยนะคะซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะหมอเกศเขาก็เลี่ยงประจันหน้ากับสื่อมาโดยตลอดนะคะจนวันนี้แหละวันนี้เขาโผล่เข้ามาที่รัฐสภาค่ะหมอเกศมาที่รัฐสภานะคะแล้วก็สื่อเนี่ยบังเอิญไปเจอพอดีโอ้คนกำลังฮอตไงไปเจอที่ห้องอาหารชั้นหนึ่งฝั่งสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ครับ ดัง ดังทั่วโลกไปแล้วนะ ผม ไม่ใช่ดังในประเทศนะเป็กกี้ดังทั่วโลกนะ
ค่ะ โดยเฉพาะที่แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียนี่โอ้
ค่ะแล้วทางรายการเรานี่ก็เคยติดต่อหมอเกศไปสองครั้งแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะเชิญมาร่วมรายการได้นะคะ
ครับ
ก็คือหลังจากที่เจอในที่ห้องอาหารชั้นหนึ่งนะคะสื่อก็มีการสอบถามหมอเกศว่ามาทำอะไรมีภารกิจอื่นหรือไม่หรือว่ามีภารกิจอะไรสำคัญหรือไม่หรือมายื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะและทางด้านหมอเกศเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อซักถามค่ะเพราะสื่อถามต่อว่าตอนนี้บอร์ดแพทยสภามีมติกล่าวโทษกรณีหมอเกศอ้างว่าเชี่ยวชาญด้านความงามหมอเกศว่ายังไงทั้งหมอเกศก็ได้แต่ยิ้มหวานหวานเจี๊ยบแล้วก็เดินผ่านไปค่ะพร้อมกับคุยโทรศัพท์ก่อนที่จะไปขึ้นลิฟต์นะคะตอนนี้มีคนจับผิดฮะเฮีย
ยังไง
เขาบอกว่าโทรศัพท์ที่หมอเกศกำลังคุยเนี่ยเหมือนมีสายอยู่อีกฝั่งนึง มันเหมือนไม่มีการโทรออกหรือโทรเข้านะเพราะภาพพักหน้าจอมันดู
เป็นภาพพักหน้าจอ
มันเป็นภาพพักหน้าจอที่เหมือนจะ
เออ
เหมือนจะไม่ได้มีใครโทรเข้าหรือโทรออกอะเหมือนคุยอยู่คนเดียว
เป็น screen saver ธรรมดาไม่ได้มีไม่ได้มีคนโทรเข้ามา
อารมณ์แบบ อารมณ์แบบโทรศัพท์ทิปหรือโทรปลอมเพื่อเรียกนักข่าวเฉยๆเหมือนเดินคุยอยู่คนเดียว
อ๋อ อ่า
อ่าประมาณนั้นซึ่งตอนที่กำลังจะขึ้นลิฟต์นะคะก็มีเจ้าหน้าที่สภาคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดี <laughs> แล้วก็ตอบคำถามนักข่าวเพียงแต่ว่าหมอเกศมาพบตนเองเพื่อคุยเรื่องส่วนตัวเท่านั้น
เออ
แต่เขาก็พยายามไปแกะ skill กันอยู่นะตรงนี้ว่าเอ๊ะเวลาเราเล่นเกมค้างอยู่หรือเล่นหน้าแอปพลิเคชันอื่นเวลามีคนโทรมามันจะค้างอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่หลายคนเขาก็ในโซเชียลนะอันนี้นะเขาก็บอกว่าอันนี้น่าจะโทรทิป
เออ อันนี้เขาเรียกว่าแก้เขินนะ
ไม่อยากให้สัมภาษณ์
แก้เขิน
แก้เขิน
อ่าแก้เขินคุณไม่เคยเหรอผมนี่เป็นประจำเลย
เคยเฮียแต่เราก็ต้องมีของเราเฮียก็ต้องปิดหน้าจอให้มันเนียนๆเข้าใจป่ะเฮียแบบ
แก้เขินผมประจำอ่ะ เนี่ย ไม่งั้นก็ต้องติดเอ่อไอ้ฟิล์มกันเสือกอ่ะ
อ่ะใช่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 
เออ ก็ต้องแนะนำเอ่อ
แนะนำหมอเกศอ่า
ท่านสวท่านเกตนี่ไปติดฟิล์มกันเสือกเอาไว้
หรือไม่ก็ต้องใส่หูฟัง
รับรองจะไม่มีใครมาเห็นแน่นอน
ใช่หรือไม่ก็ใส่หูฟังว่าโอ้ขอโทษค่ะติดสายอยู่เออใช้บ่อย <laughs> หนูติดนะฟิล์มกันเสือกก็มีอยู่
มีว่าอยู่ว่า
มีมีมีเวลานั่งเล่นเล่นใครจะได้ไม่ชำเลืองดูอะไรของเราได้
เออเนี่ย ผมไม่อยากติดมากเลย
ติดหน่อยเฮีย
แต่จอแม่งใหญ่เหลือเกิน ปิดยังไง
ไม่ได้นะเพราะว่าชำเลืองดูแล้วมันเห็น
เห็นทุกอย่าง
เห็น
นะครับอ่ะมาด้านทนายเดชาดีกว่านะครับซึ่งทนายเนี่ยนะครับเป็นทนายส่วนตัวของหมอเกศ
ค่ะ แต่ว่าหนูไปเลื่อนฟีดใน TikTok
ทำไมจ๊ะ
เห็นไม่รู้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเขาบอกทนายเดชาอยากลาออกแล้วเฮีย
เออเขาเขาขอเขาขอ bye bye
หรอหรอ
เอ่อแต่ว่าเหมือนกับเอ่อ คุณหมอเกศเนี่ยยังไม่มีทนายมาดูแลต่ออ่าด้วยด้วยเขาเรียกว่าจรรยาบรรณก็ต้องดูแลกันต่อไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็บอกเคยขอถอนตัวจากคดีของหมอเกศนะครับหลายรอบแล้วแต่คุณหมอไม่มีคนมาดูแลอันนี้เป็นคำพูดของพี่เดชานะ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่มีคนมารับช่วงต่อตนก็จะยุติบทบาทการเป็นทนายความทันทีนะครับไม่ว่าหมอจะถูกหรือผิดเนี่ยตนก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นที่ปรึกษาให้ทางกฎหมายให้กับคุณหมอเกศมาตลอดนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะแต่ถ้าทำผิดคุณหมอติดคุกหรือโดนสอยออกตำแหน่งสวเนี่ยอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับคุณหมอเนี่ยให้ตนชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนิด้านะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเอ่อ Oxford University นะครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับรวมไปถึงมหาวิทยาลัยเกริกนะครับและก็ยังมีคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแถมที่สำคัญที่เป็นประเด็นก็คือ
อืม
California University เนี่ยผมบอกเลยโคตรเยอะเลยตั้งแต่ทำคดีมาไม่เคยเห็นลูกความรายไหนไปเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเยอะแยะขนาดนี้
<laughs>
เห็นแล้วโคตรฮา
ค่ะ
ตนทำคดีแปลกๆก็เยอะแล้วนะโชคดีที่ได้รู้จักกับหมอเกศ
คือเป๊กแอบไปเห็นอันหนึ่งของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ
อ่า ครับ
เออคุณหมอเกศเนี่ยเธอก็ถ่ายโพสต์ลงแล้วเธอก็เขียนแคปชั่นแต่ว่าถ่ายกับ พี่ที่แต่งเหมือนอารมณ์ชุดซ้อมหนีไฟแล้วหมอเกศก็บอกว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะได้มาเป็นอาจารย์สอนที่มอธุรกิจบัณฑิตหลังจากนั้นน่ะมันก็ว่อนโซเชียลไปหมดจนมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตทำหนังสือออกมาว่าหมอเกศไม่มีความเกี่ยวข้องที่จะมาเป็นอาจารย์สอนในมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแต่อย่างใด
อ่า อ่า ครับ
อันนี้เรื่องเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่เธอจะมาเป็นสว
เอออ่ะเนี่ยนะฮะอ่ะสุดท้ายนะครับพี่เดชาทนายประจำที่เราคุยกันบ่อยๆเนี่ยก็บอกว่าคุณหมอเกศเนี่ยเส้นสายก็ปึกนะไม่ธรรมดามีพรรคพวกมีฐานะแต่ไม่เข้าใจทำไมไปเกี่ยวข้องกับมหาลัยเยอะแยะยังไม่จบเรื่องมหาลัยอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคดีหมอตอนนี้เนี่ยกกตรับไปแล้วสองเรื่องนะครับส่วนการจะสอยคุณหมอออกหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตนเคยถามคุณหมอแล้วนะมีบางอย่างเนี่ยแล้วก็บางคนนะครับอยากให้ลาออกไปจะลาออกไหมหมอบอกไม่ลาออกหรอกนะครับกว่าจะได้สวไม่ได้ง่ายนะเจ็ดสิบเก้าจากหนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนเนี่ยสูงที่สุดในประเทศมันไม่มีฟลุก
อ่า
นี่จ้า
นี่นะคะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง